สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอเมนู ต้ม กระดูกหมู ผักกาดดองนะครับ ครับ นี่ ส่วนนี้เป็นลักษณะของ หมูนะครับ กระดูกหมูกระดูกอ่อนนะครับ ที่เราจะใช้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใส่นี่ฮะ พริกไทยนะครับ พริกอาจจะเป็นพริกไทยดำก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ดับกลิ่นนะฮะ ดับกลิ่นคาวหมูนะครับ ใส่กระเทียมนะฮะ ส่วนตัวนี้เราก็ต้มน้ำให้เดือดไว้นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา โขลกโขลกพริกไทยก่อนนะครับ ให้โขลกให้ละเอียดนะครับ ใส่กระเทียมด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ ใช้ทัพพีนะครับ ตัก นะครับ ใส่หม้อนะครับ ใส่หม้อ ใส่หม้อไปเลยนะครับ ใส่เกลือนิดนึงนะฮะ อ่าไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่หมูนะครับ ตักหมูลงหม้อเลยนะครับ ต้ม ต้มหมูให้ สุกนะครับ ให้เปื่อยให้ยุ่ยนะฮะ ใส่รสดีนิดนึงนะฮะ เพื่อความกลมกล่อมนะฮะ โอเครสดีก็พอแล้ว รสดีเสร็จนะฮะก็ใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาว ใส่ไปเลยนะครับ เอาเสร็จก็ ใส่น้ำปลาด้วยนิดนึงนะฮะ เพื่อตอนที่เราต้มมันจะได้ กลิ่นหอมของน้ำปลาด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่ น้ำผักกาดดองนะครับ ตัวนี้ตัวนี้สำคัญนะครับน้ำผักกาดดองอย่าลืมนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ น้ำผักกาดดอง เออเดี๋ยวไปเอาก่อนนะครับผักกาดดองอยู่ไหนผักกาดดองอยู่ในนี้ นี่ครับยี่ห้อนี้นะฮะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่ผมใช้ใช้ยี่ห้อนี้นะฮะ ผักกาดดองเค็มหม้อน้ำชัยนะครับ ใส่แล้วรับรองอร่อย แล้วเราก็แกะฮะ แกะ ช่วงที่เราแกะ อ่านี่นะฮะ เทน้ำใส่เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ ปิดฝาหม้อนะครับเดี๋ยวต้มให้เดือดนะครับ อันนี้คือเมนูที่จะทำต่อไปเป็นเมนูผัดเผ็ดกบนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวครั้งหนึ่งนะฮะ ที่บ้านอาจจะรกนิดนึงนะฮะ กลัวจำเป็นเพราะความจำเป็น อุ้ย ฝาเล็กเกินฝาเล็กเกินนะ ก็ปิดฝาหม้อนะครับ ก็ต้มให้เดือดนะฮะจนสุกนะฮะ ก็ สักประมาณ สิบนาทีก็โอเคแล้วฮะ เดี๋ยวจะมา ส่วนขั้นตอนตอนต่อไปนะฮะเราก็ ค่อยผักกาดดองอ่ะเรา เราเราเราจะใส่ทีหลังนะฮะ หั่นหั่นนะครับผม เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวต่อนะครับ เดี๋ยวพักก่อนฮะเราเราจะไปทำเมนู ผัดเผ็ดกบต่อนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ